คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันกับเกม Treasures of aztec นะครับ ก็อยู่กันกับ G2GO อีกเช่นเคย วันนี้ก็มีงบมาที่ 21,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมา bet ไปที่ 400 บาทเลย มาเรามาลอง bet แพงๆกันนี่ไงสวยงามครับ free spin เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ 10 การหมุนฟรีในรอบนี้กับ bet 400 บาทนะครับ มาเป็นยังไง เปิดแรกว่าว เปิด 2 ก็ยังเว้า ก็ยังเว้าอีกเลย 3 ก็เว้า ชิบหาย ว่าวติดกันแบบนี้ โอ้โหโอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย13,280 บาท รางวัลก้อนโตมาโคตรไว ไอ้เหี้ย งง งงเลยครับพี่น้อง ว่าวมา3ตาติดอะ โอ้โห คือแบบแม่งสุดจริงนะเพื่อนๆ คือแบบดอกเดียวได้มา13,000อะ โอ้โห จบ free game รอบนี้เลิกเลย เลิกเลย กำไรมาหมื่นกว่าแล้วว่า อยู่ทำหาอะไรนะ คูณ10เข้าไปแล้ว อีกเปิดสุดท้ายว่ายังไงสุดยอด 2,400 บาท ไอ้เหี้ยโคตรสุดเกมนี้ ยอมเลย เงินรางวัลรวมนะคะเพื่อนๆ 18,840 บาท โห สุดยอด ยอมเลยอะ คือแม่งสุดจริงอะเพื่อนๆ คือต่อให้แม่งปั่นว่าวมา3ตาในใจเสียแล้วนะ ไม่นึกว่าแม่งจะเข้าขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ มาเต็มจอล่อมา13,000ซาดสุดกว่านี้มีอีกไหมอะตอนนี้ก็คือให้ Treasures of aztec เป็นที่หนึ่งในใจของสัปดาห์นี้เลยนะครับ สุดปังอ่ะ โห มีทุนมา 21,000 ก็ได้กำไรมาอยู่ 10,000 กับอีก 7,000 บาท โคตรสุด ถ้าใครอยากจะลองเล่นเกมแบบผมเนี่ย ก็ add Line เข้ามาเล่นกันได้ที่ @G2GO เลยนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะ ก็ได้กำไรพอตัวแล้วคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ